ทานคือการให้ การให้ ช่วยให้คนทั่วไปอยู่กันด้วยความสุข ญาติโยมสาธุชนทั้งหลาย ปัจจุบันการอยู่ร่วมกัน ต้องมีการแบ่งปัน อย่างเช่นในขณะนี้เราคงทราบกันดีว่ามีอุทกภัย หรือมีปัญหาอย่างอื่น เราก็แบ่งปัน คือให้ผู้อื่น ได้รับความสุขกายสบายใจบ้าง ในคำพระ เรียกว่าทานคือการให้ ซึ่งการให้นี้มีสองอย่าง อย่างแรกก็คือให้สิ่งที่มองเห็นได้แก่สิ่งของ อย่างที่สองก็คือการให้อภัย หรือให้กำลังใจ เมื่อมีการให้ ก็ ทำความสบายใจให้กับผู้รับ ฉะนั้น ก่อนแต่จะให้ ผู้ให้จะต้องตั้งใจ ตั้งใจที่จะแบ่งปันความสุขนี้ให้กับผู้อื่น คือตั้งใจที่จะเสียสละ ว่า เราอยู่ร่วมกัน เพื่อให้เป็นไปตามแนวคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เป็นสันติชน แบ่งให้ทุกคนในโลกได้มีความสุขโดยทั่วกัน ก่อนให้เรามีความตั้งใจดี ในขณะที่ให้ หรือเขารับไปแล้ว เราก็สบายใจ เมื่อเขาได้รับสิ่งที่เราให้ไป นำไปใช้เป็นประโยชน์ ก็ทำให้สังคมดีขึ้น เขาก็สบายใจ ก็จะให้สังคมทั่วไปอยู่กันด้วยความสุข ฉะนั้นการให้สองอย่างนี้ ทางพระเรียกว่า ให้สิ่งของ คืออามิสทาน แต่การให้อีกอย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นสิ่งที่มองไม่เห็น ให้อภัย ให้กำลังใจ หรือให้ทำ ข้อคิดที่ถูกต้องเป็นทาน เรียกว่าธรรมทาน สรุปแล้วการให้ ช่วยให้คนทั่วไปอยู่กันด้วยความสุข ให้โลกสงบร่มเย็น